ทางไหน ต้องรีบทำแต้มครับเช้าๆ นี่ครับ ใหญ่ๆครับผม
ไปสวยนี่หว่า
เทียนใหญ่ๆครับใส่ปลาส้มเลย วันนี้เราได้ปลาส้มแล้ววันนี้
เดี๋ยวไอ้หนูนี่ยกไง
ได้เว้ยโชว์หน่อยที่นะเจ้าของบ้าน
ไอ้เด็กมันตรงกันอ่ะ เบ็ดลุง
เอ้ยนี่เอาไว้ให้กล้องเลย ขนาดหลุดแล้วมันยังกลับมากินเนี่ยมันเอาเบ็ดมาคืนเนี่ย
มันเบ็ดมาคืน
เอาเบ็ดมาคืนแล้วเนี่ย
ระวังระวัง
มันมีเบ็ดเก่าด้วย
เฮ้ย ยกเลย
โอ้ นี่ครับโอ้ใหญ่เลย ปลาส้มตัวเดียวเลยถุงหนึ่ง
เข้าตา เดี๋ยว
เฮ้ย จะกินไอ้มะม่วงซะหน่อย
มันก็ใส่ถุงไว้ป่ะล่ะ เนี่ยกินมะม่วงมาเลยนะ
เฮ้ย โอ้ สีเนี่ย เฮ้ยเอาไป
ได้อยู่ได้อยู่
ระยะเวลาจาก8 โมงถึง
บ่าย
2จากระยะเวลา8 โมงถึงบ่าย 2ครับ สวยๆครับผมกลับแล้วครับผมวันนี้
แสดงว่ามีปัญหาอะไร ไม่ขาย เฮ้ย
ไม่เปิดคลิปเลยมาแล้วตัวแรก
อะไรวะวิ่งมาเลย ไม่ยอมขึ้นน้ำเลยเฮ้ย อุ้ย โอเค
ดีครับ
เก็บมาเลยเลยวะ
ตัวแรกเป็นตะเพียนครับผม
ยังไงก็มีอยากรู้จัก โทรศัพท์มันเป็นนั่นนะนั่นนะไม่ไอปลาไม่เท่าไหร่ครับตัวเบ็ดเนี่ยมันจะเล่นมึง เอาที่ เออนะลากเอา ตัวเล็กตัวใหญ่แม่งอยู่บนหมดอ่ะ มา
อ่ะ
ตะกร้อขึ้นทั้ง
สวัสดีครับผม สวัสดี FC หากินหมานครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เข้าหมายกับลุงอำนาจแล้วก็น้ำปมครับ ปมอยู่ฝั่งโน้น นู่นครับ ตีปลาช่อนอยู่ วันนี้เราซ้ำหมายเดิมครับ ก็ยังเป็นคลองธรรมชาติที่ นครหนองจอกเหมือนเดิมครับผม เหยื่อก็เหลือจากชุดเมื่อวานนะครับ ถังหนึ่ง มาถึงหมายก็โอ้สายโด่งเลยวันนี้ 8:36 น.ครับเรามาถึงหมาย 8:36 น.ครับ ก็ คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ว่าวันนี้เราจะ มีอะไรฝากท่านผู้ชมครับ ซึ่งลงเบ็ดไปยังไม่เสร็จยังไม่ได้เปิดกล้องเลยก็ได้มา1แต้มแล้วจาก ปลาตะเพียนครับ เป็นเบ็ด ของน้ำปมตีลงไป ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ที่เข้ามาพูดคุยกัน วันนี้ชมยาวๆครับวันนี้ ไม่รู้แห้งหรือเมาอะไรกันมาก็ไม่รู้ ถังเหยื่อก็ไม่เอา น้ำเอามากินใส่รถไว้ก็ คว่ำทิ้งหมดไม่มีอะไรเหลือเลย เฮ้ยไปไกลครับ เดิมเลย
เอาดิ ยวกกันเล่นแม่งเลย
ทางไหน
มันก็ตีไม่ไกลนี่หว่า มาแล้วครับ
ยอมลงไปมาแล้ว ตัวที่สองครับ โอ้ เช้าเช้าปลาเข้ารัวๆครับเอาไม่ทันเมื่อกี้อีกตัวคันนี้ก็กินละ เอาไม่ทันเมื่อกี้ ต้องรีบทำแต้มครับเช้าเช้า ดักครับดัก ไม่เป็นตะเพียนเหมือนเดิม นั่นไง นี่ครับ ใหญ่ๆครับผม หมู่บ้านนึงตอนนั้นก็ยังได้เลย
เริ่มดาวกระจายแล้วกูอ่ะ
อีกที เอา ขาหลุด ขาลอกหลุด เรือครับ
โอ้ ไฟสวยนี่หว่า
เกียร์ใหญ่ๆครับใส่ปลาส้มเลย วันนี้เราได้ปลาส้มแล้ววันนี้ เราทำปลาส้มครับ อุ้ยหมดพอดีเลย
ยังไม่ทันได้ลงกระชังเลยขนาดลงกระชังยังไม่ได้ปลาส้มเลยนะ
อุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยมันแรงดีจังวะเฮ้ย นี่ครับ ปลาส้มครับปลาส้ม ช่วงนี้ต้องรีบทำแต้มครับทำเวลา ปลาเข้ากินช่วงเช้า เฮ้ยลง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 คันสองคันสอง คันสองไปหย่อนเลย นะตัวแรกของลุงในรอบ1 เดือน มาดูดิ พี่น้องดูหน่อย ตัวแรกในรอบ1 เดือนเนี่ยเดี๋ยวจะห่างหายไป <laughs> มาแล้ว
โอ้โห มาแล้วครับ ช้าแต่ชัวร์
เออ
โยนลงไปแล้วมันเข้าไปใต้หญ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วนั่น จะให้เขาไหว้ไอ้ลุง ปากปลาพี่ปากมา
หนักด้วย
โอ้
ติดมาพร้อมกันเลยหญ้าด้วย
มาทั้งหญ้ามาทั้งปลาอะไรพี่หน้าน่ะนัก
มาครับแต้มที่สอง
สวย สวยของลุงครับ มาทั้งปูทั้งหญ้าเลย เหยื่อหมดเปล่าคันใหญ่ เขาขึ้นมาสองรอบแล้วมันยังไม่ขึ้น มันยัง เฮ้ยเฮ้ยลุงคันใหญ่ลุงเอาแล้ว
เหรออันนี้เหรอ
เออ เหยียบตะกร้อกูด้วย ก็จะมีแต่หญ้า
ไม่หมดเหรอ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วปลอดภัยไว้ก่อน ตัวสุดท้ายด้วยผม ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ว้าว เล่นเข้าในอ่ะ
แล้ว
ได้อยู่ครับได้อยู่
เฮ้ยปุ๊บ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  โอ้ยดึงหัวทิ่มเลย แล้วแกนี่ก็ลงอ่ะ เก่งว่ะเฮ้ย ทำไมทำกันอ่ะ
เฮ้ยหักเลยไม่ต้องกลัว
ติดต่อ โอ้เสียดายดิ
หักเลย
ตรงๆเอา ว่าปลามันทำไมมันขึ้นเยอะจังทางนั้นอีกก็ มีไม้มี
หักหัก ติดมา ติดมาเชื่อผมดิ
เอ้า ได้เว้ย
เร็วไอ้หนูรีบยกเลย
เป็นได้เว้ยโชว์หน่อยที่นั่นเจ้าของลากอ่ะ ปลาส้มทั้งนั้นแหละวันนี้
มัน เฮ้ย
นั่นไง เห็นไหม
ถอนเลยอ่ะเมื่อกี้กูพวดขึ้นมาเลย
เห็นไหมไอ้กลมนั่งกับแป๊บเดียวได้
แก่ตากูตา แก่มา ตัวน้อยคนมานะ ตุ๊บปั๊บ ตุ๊บปั๊บ
ลากจริงอ่ะไปแล้วติดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเด้งว่ะเฮ้ยเฮ้ยปะ
เฮ้ย ขอทั้งเหยียบ
ตัวนี้ที่เราต้องการ
ขอทั้งเหยียบ
ใส่เกลือนะใส่เกลือแบบเดียวโอเค
เอาเลยปุ๊บเลยเกลือมีอยู่ เกลือเอามาอยู่
เอาเกลือแล้วก็ตากแดดเลยไหม แดดเดียว
กดไอติมดีกว่าวะ
อยู่ลึกว่ะ
อย่าดิ้นมากเจ็บ เจ็บปากเจ็บปาก
ฮะ เอาแล้วเหรอ
ล้างน้ำ เฮ้ยไปโอ้ ผมงอเลย มาขึ้นน้ำหน่อยลูก ถ้าไม่ขึ้นนี่เสียวเสียวอ่ะ
ขึ้น ยกเลย
ลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป
ลอยเข้ากระชังเลยอย่าไปลอยไปที่อื่น
ปลาส้มครับปลาส้ม อันนี้เราได้ปลาส้มหลายตัวแล้ววันนี้
ร้อนยังบอม
ปลาส้มน้ำไม่ใช่ปลาเน่า
ร้อนหรือยัง จะไม่ส้มเลย
มันจะหมดแล้ว
โทรศัพท์กับโทรศัพท์ว่ะ
มันไม่ทันปลาเพราะไอ้ตัวสัตว์
ทันอยู่ทันอยู่ ขันขยือขยือ ขึ้นเด้ขึ้นขึ้นขึ้น ขันก็สูงนะไม่ใช่ขันต่ำ โอ้โหได้ทั้งปลาทั้งหอยเลยว่ะ ปลาปัด ได้อยู่ครับ น้อยก็นับหนึ่ง ใหญ่ก็นับหนึ่ง ฮึบ ไอ้ผมยืนแล้วว่าเฮ้ยขยับไม่ดึงไปไม่ได้ว่าอะไร สะพานเบ็ดกูดึงไปได้กูก็เอาอ่ะ เคยจะแกล้งเขาแหมปลาพานเบ็ดกูทำไง ไม่ได้จะแกล้งเขาแล้วกูแกล้งปลาผ่าน ตกเลยกะให้เราผ่านที่ไหน
โอ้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  โอ้วันนี้นะผม
ดีมากไอ้หนู
สุดยอดเลยวันนี้
ถูกใจ เอ้า มันเด็ดไปเอาไปตั้งต่อ
ตกกระเป๋วไม่เปลืองเหยื่อ
เนี่ย โอ้มาโลเก้ากูอยู่ เนี่ยเอาตัวไหน เฮ้ยโอ้ยนี่
นิน
ว้า
นินตัวแรก
โอ้โห
นินตัวแรกครับ
แม่
กินนิ่งอยู่
ไม่ใช่ของผมครับ ขาดเลย
เบ็ดลุงเปล่าเบ็ดลุงเปล่าวะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิตัวประกันป่ะ
เออ
เบ็ดลุง
เฮ้ยนี่เอาไว้ให้กล้องเลย ขนาดหลุดแล้วมันยังกลับมากินเนี่ยมันเอาเบ็ดมาคืนเนี่ย
ระเบ็ดมาคืน
เอาเบ็ดมาคืนเขาเนี่ย
ระวังระวัง
มันมีเบ็ดเก่าด้วย
เฮ้ย หมด
เฮ้ยมันแรงจังวะ
สวาย
หลุดหรือยังวะ
ไม่รุดมึงอย่าพูดดิเดี๋ยว
ปลานิลเปล่า
มาเลย ตัวนี้เปล่าที่
ตัวนี้นี่เอง
เนี่ยเด็ดกูเลยเนี่ยจะดีมากดีมากนี่ใส่ดี
เอาเบ็ดมาคืน
ไอ้ว่า ตะเพียนใหญ่เลยดิ ยกเลย
โอ้ นี่ครับโอ้นี่ใหญ่เว้ย ปลาส้มตัวเดียวเลยถุงหนึ่ง
เข้าท่า เดี๋ยวแป๊บ
ไปเข้าอยู่นู่นเว้ย แถวนี้แม่งเงียบเว้ย มันหมดมา
เฮ้ยอย่าไปเหยียบมันดิ
ไม่ยังไงไปแล้วลุกลุกลุกเร็วเร็วยกสวิง ตัวใหญ่ด้วย เกือบไม่ได้กินโอ้ย
เฮ้ยอัดที่โค้งอะอัดเลย
คิดอยู่ซื้อให้ก็ไม่เอามา เฮ้ยเฮ้ย จะกินไอ้มะม่วงซะหน่อย
มึงก็ใส่ถุงไว้ป่ะล่ะ เนี่ยนี่มะม่วงมาเลยนะ
ยังไม่ได้จับอะไรเลย เพิ่งจะเอาเจียวออกมา ขึ้นน้ำ อย่าทำอย่างนั้น
ขึ้นดิ เอ้ยได้
อยากจะมามุดอยู่นี่อีก
ปลาส้ม
ปลาส้มครับ สุดยอดเหรอวันนี้ปลาส้มเรา
ปลาส้มทุกหงาย เมื่อยดีค่ะ
ทุกคนเป็นป้า เฮ้ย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  โอ้ ติดนี้เนี่ย
ไงหนู
ติดอยู่
จะบอกนะว่าไม่ติดตา
ติดอยู่ติดอยู่ เอา หลุด หลุดแก
โดดเหรอ อะไรวะ ตัวไหน
เหยื่อเราหมดแล้วครับ ย้อยเก็บเอามีตัวเฉยเลย กินตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยน้อย
ได้อะไร
มากิน แต่หอยบานเลย
ตอนนี้ เป็นเวลา 13:27 น.ครับ เหยื่อของเราเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับ น่าจะได้อีกประมาณ ชุดหนึ่ง เหยื่อของเราก็น่าจะหมดแล้ว วันนี้ก็สนุกครับ เล่นแบบ โอ้ปลาเข้าเช้าเช้าช่วงเช้าในปลาเข้าแบบรัวๆเลย เราก็น่าจะได้กลับประมาณบ่าย 2นะครับ ก็รอดูครับว่าระหว่างเนี้ย ยังจะมีอีก สักตัวไหมหรือว่าอาจจะมีช็อตเด็ดไหม ตามชมเลยครับ เห็นรีบๆนู่นก็ ลุงอำนาจลงหาหอยครับ กลับมาตายรังอีก กี่ตัวน่ะ
สาม
สามโอ้ใหญ่อยู่ตัว
ได้ใหญ่ตัวนึง
อาด
มีหลงใหญ่มาตัวนึง
ดีกว่าลุงอยู่ <laughs> เอาหมดแล้วนี่ว่า
แล้วเหยื่อ
กี่โมงละ บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง40ประมาณนี้
กำลังดีอาจจะลงแหก็คนละตัว
เฮ้ยเอาใช่ ไอ้นู่นก็เอา <laughs> โอ้ไม่ติดว่ะ เฮ้ย
ได้
ไม่ทัน
ดึงร้องเลย
เหยื่อก็หมดแล้วด้วย หมดแล้วครับเหยื่อของเรา สุดท้ายแล้ว ตัวนี้เก็บขึ้นมาก็คือเก็บทันเลยครับตัวไหนมีอาการเราเอาขึ้นก็คือเก็บได้เลย
ขยมยุบยุบนี่ ใช่อะไร อะไรใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บเสร็จ อยู่ว่าอยู่ อะไร ปึ๊บ ต้องใส่นี้ ได้เลยเดี๋ยวรู้ ไปใส่ส้มตำเนี่ย อุ้ย ไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่สิ มาเรื่อยๆครับ ขึ้นมาก็เก็บ ทั้งปลาเก็บทั้งเหยื่อทั้งเบ็ด ไปเก็บซะลุง เก็บครับผมเราพอแค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะมีของแถมอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านหอย
ได้คลิกตะกัวเนี่ยคลิกอะ
ไม่ติดไว้เลย
นั่นแหละมีสมบัติเลยเฮ้ย
เอ้ามีตัวด้วยเหรอ
ติดอยู่แล้วนะ
มีของแถมด้วย
ผู้เชี่ยวชาญด้าน ฉันวีว่าลอกหมาป่า
โอ้
โอ้เยอะกว่าวันนะ
ได้เยอะนะเนี่ย ระยะเวลา
เฮ้ยหล่นไปตัวนะ มันรอดทำไมรอดได้วะ
ขาด
หรือเปล่า
ขาดแล้วล่ะ
ไม่ใช่มันไปหลายตัวแล้วเหรอ
ก็ได้
ขาดใต้นะหัวโผล่
ได้อยู่ได้อยู่
ระยะเวลาจาก8 โมงถึง
บ่าย
2จากระยะเวลา8 โมงถึงบ่าย 2ครับ สวยๆครับผมกลับแล้วครับผมวันนี้ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะ ที่รับชมมาจนถึงช่วงวินาทีสุดท้ายแล้วล่ะวันนี้ เรากลับบ้านแล้วครับ บ่าย 2ครับเหยื่อหมด1ถังโอ้โหเข้าแบบรัวๆเลยวันนี้ทั้งได้ทั้งหลุดทั้ง นะฮะ สนุกครับ นาๆท่านไหนอยาก มาลองที่นี่ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ก็ลองดูนะครับ เพื่อ จะ ประสบความสำเร็จอย่างผม ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปลุง
ไปครับ
ครับผม
โอกาสหน้า
กลับบ้านครับ